MAZDA2 โฉมใหม่ล่าสุด ชุดแต่งรอบคันปอดนะชุดแต่งอวกาศนึกว่าสัตว์ประหลาดครับพี่น้องรอโพดโพนะฟรีดาวน์ครับผ่อน4,000 ขายถูกกว่าป้ายแดง200,000และที่สำคัญโตเดียวกับป้ายแดงเลยครับพี่น้องเอาเบิ้งสูเบิ้ง หน้าปอดน้ำขึ้นรอแท้หน้าไฟหน้าโคมดำตัวท็อป ปี 2020 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กขอบ 17ล้อโพดล้อโพบักโม่บักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่นะ <laughs> มันเกี่ยวอย่างกับบักหอยเชอรี่ไอ้ เบอร์ข้างในนี่ว่า20,000 โลครับพี่น้อง
บอสาธยายสิเปรียบเทียบแล้ว
บริษัทได้เปรียบเทียบมันงามแห้งหรือแอร์โคตรเย็นเลย20,000 โล มือสองเลยพี่น้องได้ชุดแต่งอวกาศพร้อมรอบคัน นะโคตรรอเลย นะขายถือก็ลกไม้200,000ได้ตัวไม้ล่าสุดพร้อมกับชุดแต่งรอบคันพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งครับ นะชุดแต่งนะสไปไว้หลังหูฉลามนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะผ่อนปีแรกแค่เดือนละ 4,000 บาท รถคันนี้รถป้ายแดงมือเดียวเลยครับ
ครับ
นะอีกมือนึงตัดทิมแล้วครับพี่น้องเชื่อละขึ้น <laughs> หยอกหยอกหัวน็อตไม่เคยถอดเลยนะ รถป้ายแดงมือเดียวรุ่นนี้ไม่มียางอะไรนะ
ไปไหน
ออกไปก็ดูแลตัวเองแล้วกัน
ยังไง
ถอดขายหมดแล้วนะ <laughs> หยอกครับมันเป็นปั๊มลมเป็นระบบตัวไม้แล้วนะเบิ้งชุดแต่งครับพี่น้องเบิ้งชุดแต่งโอ้ งามคักงามแน่ ฮะจากไอเสมคนแบบธรรมดาคนบรอคนอีสานคนลูกทุ่งมันยางคู่รถคันนี้เบิ้งมีสง่าราศีเบิ้งก็จังเสียนะเบิ้งระดับหัวใจขึ้นเลยครับพี่น้อง <laughs> รอบ่ หนายังป่าว่านป่าสลามแท้ นะเอาเครื่อง1,300
สตาร์ทหรือยัง
สตาร์ทแล้วเครื่องไม่ได้ยินเลย โมเมนต์เครื่องน็อกเลยพี่น้อง <laughs> หัวน็อตฝาโฟมไม่เคยถอดเลย เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย โคตรไม่เลยหัวน็อตไม่ถอดสักตัวชุดแต่งรอบคันชุดแต่งอวกาศนะและในบ้านเจ้าเย็นอย่างอ้ายว่ามันรอแห้งอันนี้เบิ้งนะ แต่งอวกาศแต่งรอบคันแต่งโคตรรอจบ0 บาท นะปีแรกไอผ่อนแค่ 4,000 หลังจากนั้นผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญาขายถือกว่ารถใหม่ป้ายแดง 200,000 นะโฉมเดียวกับป้ายแดงนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook YouTube ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอเดินเรื่องให้นะวิธีการจองกดลิงก์ไลน์เข้ามานะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกการด่านดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านบอกไว้อย่างเดียวว่าโคตรหล่อโคตรเดิมโคตรสวย คันนี้มี FC จะขอซื้อสดอยู่ต่างประเทศ4-5 คนถามเข้ามาจังเลยหิมเฝ้านะ ผู้ใดจองก่อนได้ก่อนนะซื้อสดโอนเล่มให้ฟรีส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแชร์ไปไวรุ่นมีคันเดียวแก้ว